รถถัง เอ็ม หกสิบ เริ่มต้นเส้นทางของมันตั้งแต่ช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในฐานะรถถังหลักของสหรัฐอเมริกา พัฒนาต่อยอดมาจาก เอ็ม สี่สิบแปด Patton และเริ่มเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เครื่องยนต์ดีเซลคอนติเนนตัลและเกราะที่แข็งแกร่งถือเป็นหนึ่งในรถถังที่ผลิตออกมามากที่สุดในประวัติศาสตร์ มีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คันถูกส่งไปประจำการทั่วโลก ตัดภาพมาที่ปี สองพันยี่สิบหก รถถัง เอ็ม หนึ่ง Abrams ยังคงครองตำแหน่งรถถังหลักของสหรัฐอเมริกา แต่ เอ็ม หกสิบ ก็ยังคงมีบทบาทในหลายประเทศ แต่ถ้ารถถังรุ่นเก่ารุ่นนี้ถูกนำกลับมาปรับปรุงใหม่ให้ล้ำสมัยอีกครั้งล่ะ วันนี้ใน Battle Beasts Thailand เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เอ็ม หกสิบ รุ่นอัปเกรดแห่งปี สองพันยี่สิบหก การกลับมาของตำนานที่เต็มไปด้วยพลังและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เริ่มกันที่เรื่องพลังยิงก่อนปืนใหญ่เดิมขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ถูกแทนที่ด้วยปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบเดียวกับที่ใช้ใน NATO ยิงกระสุนเจาะเกราะชนิดใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง และนี่ไม่ใช่แค่จินตนาการ เพราะประเทศอย่างตุรกีและจอร์แดนก็ได้อัปเกรด เอ็ม หกสิบ ให้ใช้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กันแล้วในโลกจริง ต่อมาเป็นระบบควบคุมการยิงรถถัง เอ็ม หกสิบ รุ่นใหม่ไม่ได้ใช้ระบบกลไกเก่าๆอีกต่อไปแต่ติดตั้งระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีคอมพิวเตอร์คำนวณการยิงเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์กล้องตรวจจับความร้อนและระบบตรวจจับกลางคืนพร้อมกล้องของผู้บังคับการแบบหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้สามารถเล็งยิงได้อย่างแม่นยำ แม้จะเคลื่อนที่ในเวลากลางคืน เกราะของรถถังก็ถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมด บริเวณด้านหน้าและด้านข้างติดตั้งเกราะผสมชนิดใหม่ เสริมด้วยเกราะแบบแยกชิ้น Modular Armor และตาข่ายกัน อาร์ พี จี บริเวณท้ายป้อมปืนสำหรับประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างตุรกี ก็สามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนจะพุ่งชนตัวรถ เครื่องยนต์เดิม เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ ขนาด หนึ่งพัน แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติและระบบกันสะเทือนไฮโดรนิวแมติก เพิ่มความเร็วความคล่องตัวและความสามารถในการเคลื่อนที่ในทุกสภาพพื้นที่ เรื่องความปลอดภัยของลูกเรือก็ไม่ถูกมองข้าม ติดตั้งระบบตรวจจับไฟไหม้อัตโนมัติ ระบบป้องกันระเบิดจากภายในและหอปืนกลควบคุมระยะไกลที่ช่วยให้ผู้บังคับการไม่ต้องโผล่หัวออกจากรถเมื่อใช้งานอาวุธรอง ที่สำคัญรถถัง เอ็ม หกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังติดตั้งระบบเชื่อมต่อสนามรบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ สื่อสารกับโดรนและยานพาหนะอื่นแบบเรียลไทม์ แสดงตำแหน่งของศัตรูบนแผนที่ดิจิทัลในตัวรถ เสมือนเป็นรถถังอัจฉริยะที่มีการบูรณาการข้อมูลอย่างสมบูรณ์แบบ ลองจินตนาการดูว่าเมื่อ เอ็ม หกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถูกส่งเข้าสู่สนามรบจริง มันสามารถทนทานต่อการโจมตีจาก อาร์ พี จี หรือ เอ ที จี เอ็ม ได้มีระบบป้องกันล้ำยุคมีอาวุธหลักที่ยิงได้แม่นยำด้วยความเร็วสูง พร้อมเครื่องยนต์ที่ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดยุทธศาสตร์ได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเชื่อมต่อกับระบบ ยู เอ วี หรือโดรนบนฟ้าผู้บังคับการสามารถเห็นภาพรวมของสนามรบ และตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์เป็นการยกระดับจากรถถังรุ่นเก่าให้เทียบเท่ากับรถถังยุคที่ สี่ ถ้าเกิดว่าได้รับความเสียหายตัวรถก็มีระบบระงับเหตุฉุกเฉินภายใน ปกป้องลูกเรือจากการระเบิดและระบบการซ่อมบำรุงที่รวดเร็ว ในโลกแห่งความจริงมีหลายประเทศที่อัปเกรด เอ็ม หกสิบ อย่างจริงจัง เช่นตุรกีที่มีรุ่น เอ็ม หกสิบ ที่ใช้ระบบป้องกันทันสมัย หรือจอร์แดนที่พัฒนาฟีนิกซ์อัปเกรดติดตั้งปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมไฟใหม่ และแม้แต่ประเทศอย่างอิหร่านก็ยังพัฒนา เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง รุ่น โซไลแมน สี่ร้อยสอง ของตนเอง ในบางประเทศยังมีการติดตั้งระบบสื่อสารแบบ ซี สี่ ไอ ทำให้รถถังสามารถทำงานร่วมกับกองกำลังภาคพื้นดิน โดรนและศูนย์บัญชาการได้อย่างไร้รอยต่อ ในชุมชนคนรักรถถังเองไม่ว่าจะเป็นบน Reddit หรือ YouTube ก็มีแฟนๆที่จินตนาการอัปเกรดแบบสุดล้ำทั้งติดป้อมปืนกลแบบโดรนระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติและระบบ เอ ไอ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบ ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่ารถถัง เอ็ม หกสิบ แม้จะอายุมากกว่า หกสิบ ปีแต่ก็ยังไม่หมดประโยชน์หากมีการอัปเกรดอย่างเหมาะสมมันสามารถกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลัง มีต้นทุนต่ำกว่ารถถังรุ่นใหม่แต่สามารถสู้ได้อย่างสูสีบนสนามรบยุคใหม่ และนี่คือเรื่องราวของ เอ็ม หกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จากตำนานยุคสงครามเย็นสู่เครื่องจักรสังหารอัจฉริยะในสนามรบอนาคต หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตาม Battle Beasts Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของสัตว์รบตัวจริง ที่ครองสมรภูมิทั่วโลก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้แยกเป็นส่วนๆ เช่นสำหรับใช้ในตัดต่อวิดีโอหรือเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ คำแนะนำภาพประกอบ ก็บอกได้นะครับ